ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดู ด่านนะครับก่อนที่จะพาท่านผู้ชมมาดูด่านก็มาดู เรือแพนะครับแพ แพขนาดยักษ์ขนาดใหญ่นะครับ <coughs> ส่ง <coughs> ของนะครับข้ามประเทศลาวนะครับเยอะแยะเลยดู อันนี้จะเป็นบรรยากาศในลำน้ำโขงนะครับบรรยากาศในลำน้ำโขงแท้เลยนะครับ น้ำโขงช่วงนี้ก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมฝนตกทางเหนือมากๆเลยฝั่งประเทศลาวโน่นนะครับ อันนี้จะเป็นแพขนจากฝั่งไทยเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ข้ามไปสปปลาวนะครับ เรือแพทุกวันนะครับข้ามก็ข้ามกันทุกวัน <laughs> ข้ามไปข้ามมาเหมือนกับผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยว บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูอ่า ไปดูเรือข้ามฟากนะครับทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับขน ผู้โดยสารข้ามไปฝั่งไทยจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวจากฝั่งลาวมาไทยเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชมกัน นะครับ อันนี้จะเป็น จะเป็น บัสโบ๊ทนะครับขนถ่ายสินค้าจากฝั่งประเทศไทยไปประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวมาไปดู เรือโดยสารนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูเรือโดยสารวันนี้จะข้ามฟากไปมาเยอะ มากน้อยแค่ไหนนะครับมาไปกับบ่าวบึงกาฬนะครับ ครับ หลังจากที่เราดูเรือขนถ่ายสินค้าแล้วนะครับเรือลำใหญ่ขนถ่ายสินค้าแล้วแต่ทีนี้เราก็จะพาท่านผู้ชม มาดู เรือขนถ่าย โดยสารนะครับท่านผู้ชมก็เรือเล็กนะครับข้ามฟาก ไปมาระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวเราเนี่ยนะครับนี่เรือลำนี้กำลังจะออกแล้วครับท่านผู้ชม กำลังจะออกแล้วคนก็มีนะครับ กำลังจะออกแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดด่านมาก็คนก็แน่นทุกวันนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับท่านผู้ชม โน่นเห็นไกลๆอีกเรือลำหนึ่งที่กำลังจะข้าม กำลังจะมาเทียบท่านะครับไกลๆที่มองเห็นไกลเมื่อกี้นะครับก็จะมาจากประเทศลาวโน่นนะครับท่านผู้ชม มาจากลาวเลยนะครับ เรือลำนี้ออกแล้วครับท่านผู้ชม ลำนี้ออก ของไทยนะครับท่านผู้ชมเรือลำนี้จะเป็นเรือของคนไทยฝั่งประเทศไทยนะครับ แต่เรือกำลังจะเข้ามาโน่นในไกลที่มองเห็นไกลนั้นจะเป็นเรือของลาวนะครับ ดูนะดูดูเราก็ดูที่ธงชาตินะครับธงชาติไทยแล้วก็ธงชาติลาวนะครับก็ต่างแตกต่างกัน เหมือนกันนะครับ ไปแล้วนะครับข้ามฟากไป น้ำโขงก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมฝนตก ทางเหนือเรื่องไงไม่รู้นะครับ มาดูกันนะครับคลิปนี้ เรือ ลำนี้กำลังจะเข้ามาเทียบท่าแล้วนะครับท่านผู้ชม เรือของไทยไปลาวก็เข้ามานะครับ ทั้งวันเลยครับท่านผู้ชมเรือแบบนี้ก็ <laughs> ขนถ่ายสินค้าขนถ่ายผู้โดยสารทั้งวันนะครับ เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้านะครับท่านผู้ชม สำหรับเรือ จากฝั่งไทยก็ขนคนฝั่งจากไทยไปลาว ฝั่งลาวก็นี่นะครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นะครับท่านกำลังจะเข้าแล้วครับเทียบท่าอีกแล้วคันนี้ คึกคักครับท่านผู้ชม ด่านบึงกาฬปากซันยังคึกคักอยู่ตลอดนะครับตั้งแต่เปิดมานี่โอ้ คนเข้าคนออกเยอะแยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนลาวนะครับพี่น้องชาวลาว ข้ามมาฝั่งไทย ก็ หิ้วกระเป๋ากันทุกคนนะครับมาทำงานฝั่งประเทศไทยเรานะครับ บ้านเราก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมสำหรับประเทศไทยเรานะครับอันนี้นะครับ เข้ามาเทียบท่าอีกแล้วอันนี้จะเป็นฝั่งของเรือลาวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับว่า เรือลำนี้ มีคน กี่คนนะครับดูแล้วนั่นเรือเลยนะครับ ดูดูเราจะดูว่า มีสาวๆสวยๆงามๆเลยนะครับท่านผู้ชมหิ้วกระเป๋าถ้าหิ้วกระเป๋าใหญ่ๆเมื่อไหร่แล้วใช่เลยมาทำงานฝั่งประเทศไทยเรานะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะไม่ตัดต่อนะครับภาพนี้คลิปนี้จะให้ท่านผู้ชมได้ดูจริงๆจังๆเลย จะไม่ตัดต่อนะครับให้ผู้ชมได้ชมกันตลอดเลยนะครับ เทียบท่าแล้วครับท่านผู้ชมเรือ ลอยลำจากฝั่งประเทศลาวนะครับธงชาติ ลาวนะครับ ดูแล้วบ่าวบึงกาฬดูแล้วโอ้เต็มเรือเลยครับท่านผู้ชมครับเรือลำนี้ เรือ ของไทยก็เพิ่งออกไปนะครับ ไม่รู้จะมีคนลงต่อไหมนะครับไปต่ออีกหรือเปล่าไม่รู้นะดูแล้วดูข้างบนก็นั่นอยู่นะอยู่ข้างบนก็นั่นอยู่คงจะลงเรือมาส่งแล้วก็คน ขนคนกลับอีกเหมือนเดิมนะครับ เอ้ นะครับ โอ้นั่นเรือเลยครับท่านผู้ชมพี่น้องชาวลาวนะครับ มาดูกันครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะมีใครนะครับ หิ้วกระเป๋าใบใหญ่ๆไหมนะครับ ถ้าหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ๆก็แน่นอนเลยนะครับ ว่า มาทำงานเมืองไทยละนะ มีไหม ถ้าไม่มีหิ้วก็มาซื้อของนะครับ ช่วงบ่ายก็กลับนะครับ ข้ามไป ข้ามไป หนึ่งวันไปมากลับหนึ่งวันได้นะครับ มาซื้อของที่ เมืองบึงกาฬก็พอช่วงบ่ายก็กลับนะครับ อันนี้ไม่มีกระเป๋าใบใหญ่นะครับ ดูแล้วคงจะมาเที่ยวเฉยๆนะครับ ไม่มีกระเป๋าใบใหญ่นะครับ มีแต่ กระเป๋าใบเล็กๆก็มีกระเป๋าใบใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็คงจะมีนะครับ ไปทำงานมาทำงานฝั่งประเทศไทยเรานะครับ กระเป๋าใบใหญ่เมื่อไหร่เนาะ <laughs> ก็ บอกได้เลยนะครับ มา ทำงานฝั่งประเทศไทยเรานะครับ เยอะครับ เรือลำนี้เต็มเลย <laughs> กลับมาก็ต้องก่อนที่จะผ่านแดนก็ต้องเข้า ทำเอกสารก่อนนะครับท่านผู้ชม เคลียร์เอกสาร ฝั่งขาเข้านะครับ ก็ไปได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ดูแล้ว แต่ไปวันสองวันกลับวันสองวันก็ไม่ยากนะครับ มาง่ายๆ เข้าง่ายๆนะครับ เข้าไทยไม่มีปัญหานะครับ แน่นกันทุกวันครับท่านผู้ชม พี่น้องชาวลาวทั้งพี่น้องชาวไทยนะครับ ทั้งเข้าทั้งออกทั้งวันนะครับ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็จะหยุดนะครับ ก็ไม่หยุดแต่ก็คนมา รู้สึกว่าจะ มาน้อยนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็คนจะ ผ่านแดนน้อย แต่ถ้าเป็นวันปกติวันทำการนี่โอ้คนเยอะครับท่านผู้ชม อ่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับ ด่านบึงกาฬนะครับด่านบึงกาฬ ด่านบึงกาฬด่านพรมแดนบึงกาฬปากซันนะครับท่านผู้ชมเอาคลิปล่าสุดมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน อย่างคึกคักเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อย่างคึกคักอย่างคึกคักนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยข่าวข่าวเดียวเออมันแน่นอยู่ข่าวเดียว